สวัสดีครับ เราจะมาอัปเกรดเตาถ่านของเรา ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เราก็เชื่อมท่อ ข้างบนข้างล่าง เชื่อมหมด เชื่อมหมด แล้วเราก็จะมาปิดประตู เราก็ได้ทำเสาขึ้นมาเป็นสี่ขา ทำสี่ขาแล้ว เราก็จะเอา นี่คือท่อแก๊สที่แก๊สจะออกมาแล้วก็จะเผา เกิดเป็นไฟเผา เผาตัวเองครับ เพราะสูตรนี้เป็นเตาอบ ไฟจะเผาตรงนี้ พอตรงนี้มันจะคายแก๊ส คายแก๊สออกมานี่ก็จะเผาตัวเอง จะไม่มีควันครับ แล้วก็จะเชื่อมเหล็กปิดห้อง ห้องนี้เราก็จะเชื่อมปิด แล้วก็ทำประตูตรงนี้ เพราะตรงนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ จะพลิกกลับ ตอนนี้พลิกขึ้นมาเชื่อม วันนี้เตาถ่านของเราก็เสร็จไปแล้ว 90% ตอนนี้ก็นอนตะแคง ก็เนื่องจากเชื่อมฝานี้แผ่นนี้เสร็จ ก็เชื่อมนี้ก็เป็นอันเสร็จ ก็เอาฟืนเข้าเผาได้ เราก็จะตะแคง นี่ท่านี้เราก็จะตะแคงวูบขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้ปล่องไฟ ปล่องไฟสองปล่องครับ เราจะก่อไฟใส่ตรงนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ตอนนี้ก็รอเชื่อม เชื่อมค่อนข้างลำบาก เนื่องจากตรงนี้มันอ้า เราต้องเคาะลง มันแข็งมาก แข็งมากทำให้เชื่อมยาก เราจะเชื่อมมานิดนึงแล้วเคาะลง นึกว่าเราต้องเคาะลง มันแข็งมาก แข็งมากทำให้เชื่อมยาก ยังไม่มีกล่องน้ำส้มควันไม้ เพราะยังไม่มีงบ